อืม
ค่ะ
เจ๊ดำ
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วเขาอยู่เด้
เจ๊ดำ
เจ๊ดำเข้าตรง
อืม
เลขหยังก็ค่ะ
ค่ะ เลขลับวงในเจ๊ดำ
โอ้สู้ให้เบิ่งในงวดที่แล้ว ไปตัดเด่นเอาแม่นบ่
เนี่ยค่ะ ได้ตัดเลนเอา
เขาส่งมาให้บ่จ้า
แม่นค่ะ นี่คือเขาบอกอยู่ว่างวดที่แล้วที่สัมภาษณ์เจนั่นบอกอยู่ว่าให้ตัดเลนเอา เพราะว่าบางที่เขาตัด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดหมดเจ๊ดำ
ถ้าตัด
อืม
นี่ก็เป็นเลขลับวงในของเจดำที่ว่าเขามาดูที่สุด ที่เจดำได้หลายงวดติดติดกัน
อืม
ที่ว่าได้หลาย
อ่า เอามาทางนี้นิดนึงเออ
ก็คือ
จ้ะ
เลขลับวงใน แต่ช่วงนั้นหายไปคือบ่ได้ลงช่องให้
จ้ะโอเคอ่ะเอาลงได้ค่ะ
อืม
คือบ่ได้ลงช่องให้
ครับ
อืม
การงานเงียบหายไปนะมันก็ยากหลายอย่างเนาะ
อักซื้อผู้เดียวว่าซั่นเถอะ
อักซื้อผู้เดียว
บ่ได้บอกใครเห็น
บ
<laughs> บ่ได้บอ่กใคร
บ่ค่ะ
บอกไผเลย
อืม
บ่บอกผู้ใด
ที่ผ่านมาอักซื้อคนเดียว
แมน
ถือตลอด
ถือตลอด แต่เอาลงย่ำใดกับเขาแน่บ่เขาแน่เห็นไหมปัญหาอักซื้อเอาบัดคือส่งคืออยู่ก็เลยบ่
ค่ะ อืม
<laughs> อยากบอก
เออบัดนี้บอกเป็นงวดแรกกับเขาได้ล่ะ
แมนอันงวดนี้นี่
อันนี้คืองวดแรก
งวดบ่หันน่ะ
ที่ปล่อยออกมา
แอดมิน
อืม
แม่นบ่คะ
ก็เจ้าอันจับจูนเอาก็เลยได้บอก
อื
เออ ที่แรกว่าสิอักไว้
ม
แมนที่แรกว่าสิอักไว้สิบ่ปล่อยหั่นนะ
อันผู้ใดส่งมาให้คะนี่
อันนี้เฮาเปิดเผยบ่ได้เพิ่นมีแต่บอกว่าเลขลับวงในซื่อ
โอ้ส่งมาทางใดนี่ไกลบ่
จากกรุงเทพค่ะ
โอ
ลงมาจากกรุงเทพ้
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันกับทางพี่บ่าว
โอ้
ค่ะ
งวดนี้มาไปค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้มาแค่สองหางที่แรกว่าสิบ่เอาลงให้เบิ่งอ่ะเนี่ยสิรอเอาสามตัวก่อน
โอ้ปล่อย
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยสิปล่อยสองหางให้
ก่อนก็ได้อืม
ค่ะ
ก่อนต่องวดกันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
สามตัวนี้โค้งสุดท้ายซะ
ค่ะเพื่อ
สามตัวไปโค้ง
แม่น
อืม
สุดท้ายเนาะค่ะ
สามตัวเดี๋ยวเอาไปโค้งสุดท้ายเอา
ค่ะ มื้อนี้เอาสองตัวไปก่อนเน้น
มื้อนี้เอาสองตัว
เพิ่นส่งมาตอนใดล่ะคะเจ๊
เอาวัง3 โมง 4 โมงเช้าวังหัน
โอ้ฟ้าบอกเลยตัว้นี้
ๆโอ ด่วนเลยตัวนี้
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเพื่อเพิ่นหาซื้อได้เนาะ เพราะว่าถ้าเลขเจ๊ดำเลขลับออกไปคือถ้าปล่อยออกไปก็คือ
ค่ะ
มันซื้อยากเต็ม
เต็ม
ค่ะ
เต็มเบิด
ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะผู้ใดเห็นก็จับไว้
ค่ะ
ค่ะกับตัวเลขมันก็แนวทางเนาะมันมีเขามีหลุดมีออก
ค่ะ
ค่ะกับเขาแน่หลุด
ค่ะ
มักจังตามเนาะ
แน่ จ้ะมักกะตามคัดกะพาน
ค่ะ
อันละสำหรับเลขลับวงใน
แต่ว่า เจ๊ดำนี่มีความมั่นใจซ้ำใดสำหรับชุดนี้
สุดใหม่นี่บ่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สุดใหม่นี่เนี่ยคือมั่นใจอยู่ มั่นใจหลายอยู่สุดใหม่นี่
มั่นใจ อื
ค่ะ
ม
งวดที่แล้วงวดอัน90เจ๊ดำตัดเอาผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
เลขผัวดังมาตัวใดกับบ่สน
ค่ะ
<laughs> มักเลขเจ้าของ
<laughs> โอ
ค่ะอยู่ในใจเนาะแม่นบ่ค่ะ
<laughs> อัก้ แมน อักเอาผู้เดียวเลยเลขเจ้าของผัวว่าโอ้ยเลขมาคักกับบ่เอา
อืม
อันละ
อักเอาเจ้าของเลย
อักเอาผู้เดียวเลยตัดเอาผู้เดียวเลย90
อืม
อันละแต่ก็บอก FC อยู่ว่าให้ตัดเอาเด้อเพราะเฮาตัดให้บ่เบิด นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นส่งมาให้สองหาง
สองหางนี่บนหรือล่างค่ะ
สองหางนี่มันสิเป็นเขาเจ้าบ่ได้เน้นบนเน้นล่างแล้วแต่เฮามักสิซื้อลง
แล้วแต่ดวงเฮาแม่นบ่
แต่ส่วนมากอะเลขลับวงในเจดำมันสิขึ้นบน
ค่ะ แล้วก็
มันสิอยู่บน
เฮาก็กันล่างไว้อะนะแม่นบ่คะ
จ้าเฮาก็
ครับผม
คือจังหวัดบ่หันเนาะมาบนเนาะ
กันล่างไว้ แม่น คืองวดบางหนึงนี่คือมาบน
มาบน มีอยู่งวดหนึ่งถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มีงวดหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ก็ซั่นก็ต้องซื้อไว้เนาะบนล่างเลยเนาะ
ค่ะก็กันไว้
ครับผม
เพื่อมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะเฮาก็บ่รู้
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าสิเน้นสำหรับคนงบน้อยสิเน้นให้สิวงให้
สองหางเลยแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดงบน้อยก็
ตัดเลนเนาะสองหางแค่นั้นบนล่าง
ตัดเลนเอาแม่น
ค่ะบ่ได้หลายตัวดอกค่ะ
บนล่างแค่นั้นค่ะ เลขเพิ่นก็บ่มาหลายคู่พร้อม
สองงวดไปก่อนนะเจ๊เนาะ
แม่นต่องวดไว้ก่อนงวดที่แล้วเพิ่นให้มา209กับ390เจ๊ดำเลยมาตัดออกให้สองตัว
ค่ะ
ที่เพิ่นตัดเป็น29อันนี้นะ
ค่ะ
ตัดให้แค่นี้
อืม
ค่ะแต่ว่าเลขเขาเจ้ามาน่ะมาแค่คู่นี้
สองคู่
ก็เลยตัดให้ FC เบิ่งเขาเจ้าจังสีบองบ่งง
ครับ
โอ้
แต่ว่า90นั่นเจ๊ดำลืมตัดให้
ค่ะ
โอ
ก็เลยบ่ได้เอาล้ง
อืม
อืม
ให้เพิ่นไปตัดเองก็ได้
แต่มันก็มีอยู่นะครับผม
แม่น
แม่น
ค่ะ
90
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาแค่สามตัวสองหาง แค่นี้
แสดงว่างวดนี้เจ๊ดำบ่ทันได้เสี่ยง
ว่าในเสียง
เพิ่งได้มื้อเช้านี้
เพิ่งได้มือเศร้าเดี๋ยวสิไปเสี่ยง
เสี่ยงคืนนี้ก่อน
แมนทัน
ว่าเข้าบ่เข้าฝัน
แมน
ตัวไหนครับ
ดีฝันบ่ดีเนาะ
เออ
อยาก
<laughs>
<chuckles> เออ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวสิไปเสี่ยงลองเบิงอยู่แต่ว่าเจดำฝันบ่ฝันจ้าเทื่อรับฝันไต <laughs> เสี่ยงกับจักสิฝันบ่บุ
ลองเสี่ยงเบิ่งก่อนเพราะว่าอันมื้อนี้มาพ้อกัน
เนี่ยต้องลองเสี่ยงเบิง ค่ะ
อยู่วัดเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นงานบุญเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เพิ่นเป็นบุญกฐินเพิ่น
เป็นสองตัวเท่านั้น
แมน
สองคู่ป่ะจ้างวดนี้
สองคู่สองตัวสองหางเท่านั้น
อ่ะเตรียม สมุดปากกาเอา
สองตัวสองหางจดแล้ว
เจ๊ดำจดไว้ไป
จดไปแล้วกันลืม
อืม
ยันห้าลังเทียเจ้าของก็ลืมคือกัน
โอ้
นั่นล่ะ แต่ว่านั่นให้ไอ้บ่าวเล่าอัน ไอ้จดไว้ให้แม่เขาเจ้าอันส่งมาให้แล้วนะ
อืม
หาลังเทือมันลืมเพราะว่ามันหลายตัวเนาะมันเอาก็ไปหลายหมองสินะ
งวดนี้เขาส่งสองตัวหรือสามตัวมาก่อนครับเจ๊
ส่งมาสองตัวก่อน
สองตัว
โอ้สาม
เอาแค่
ก่อน
ตัวนี้ยังใช่ไหมครับ
บอ
โอ
ท่านใด
เอาไว้รุ่น
้
ยังไม่
สามตัว
โค้ง
ได้
ไว้ลุ้นโค้งสุดท้ายเนาะ
สุดท้าย
แม่นสามตัวรอรุ่นโค้งสุดท้ายเอา
อ๋อพิมพ์รอไว้นะครับ
ค่ะ
FC ครับ
พิมพ์รอไว้ก็กดติดตามไว้
ค่ะเอา
อืม
ค่ะ
สองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อน
กี่งวดเจ๊นี่กี่งวดแล้วที่
ที่เข้ามาบ่ตั้งแต่ปล่อยเลขลับวงในมาหลุดอยู่สองเทือ
พอจดเนี่ย ว่า จดเอาเลขเล่าเนี่ย
ตั้ งเขาปล่อยให้มาตั้งแต่เดือน มีนามา
โอ้แต่ว่า
มีนาเมษา
ช่วงปล่อยนั่นออกมาอักเอาผู้เดียวแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะ
โอ
มีนาเมษาตั้
โอ
คักคัก
งแต่
เออ
้
ปีที่แล้วเนาะปี65นะครับผม
โอ
ปากกาเนี่ย้
แมน
ค่ะ
ก็หลุด
เข้ามาเรื่อย
เข้ามาเรื่อยๆปีนี้นี่ปีเฉพาะปีนี้มาตั้งแต่เมษามีนาเมษาปีนี้เด้ของปีนี้
มีหลุดบ่ จ้ะ
ๆค่ะ
หลุดอยู่สองเทื่อ
ปีหนึ่งหลุดสอง้
โอ
แมนหลุดอยู่สองเทื่อนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะที่เขียนไว้
ครั้ง มาเขาท่าแต่ละพี่น้องบัดนี้
โอ
นั่นแหละหลุดอยู่สอง
้
อืม
เทื่อ หรือว่าเป็นน้ำเอาลงซ่องบ่คือหลุดกัน <laughs> เบาอยู่เด้
เมื่อกี้ก็ลงช่องก็เข้าอยู่เด้เจ๊
เออ
แล้วแต่จังหวะดอก
ไม่เกี่ยวนะ
บ่เกี่ยว
จังหวะ
แล้วแต่
บ่เกี่ยวค่ะ
มันหลุดไง
จังหวะเนาะ
แม่นเฮาก็เป็นแนวทางค่ะได้ไหมค่ะ
เอามีข่าวมีหลุด
แมน
แนวทาง
มักจังตาม
ค่ะ ตั้งแต่812มานั่นยังบ่ทันได้หลุดเด้ของเพิ่นน่ะเลขลับเนี่ย
อื
812คือตรงๆเลยพอดีกับเขากับเลขที่บ่าว
ม
ครับ
พอดีก็เลยนำเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะยังบ่ทันได้หลุด
สามตัวตรงแม่นบ่
แมนค่ะตั้งแต่ 812
เอาไหนขอ ชมตัวเลขหน่อยครับเจ๊
มี ตัวใดแน่ค่ะบัดนี้
นี่ค่ะเพิ่นให้มาแค่นี้เด้อ
ตัวเลขนะ
เนี่ยเลขลับวงในเจ๊ดำส่งมาแค่นี้
อ่า
โอ้
โอ้
53กับตัวใดนี่ 7
373
73
73 53 73
ค่ะ กลับไว้เด้อ
ค่ะ
บนหรือล่างครับเจ๊
พี่น้องบนล่างกลับ
เป็น
บนล่างค่ะ
ไว้เลย
แนวทาง
บนล่าง
บนล่าง
53 73
53กับ73นะครับ
จดไว้แน่โอปอ
ค่ะซ้ำนี่
จะเข้าบ่อย
แต่ส่วนมากสองตัวนี่สิเขาบ่อยมันมา
ส่วนมาเข้าสองตัว
แมนมันสิมาเป็นบนก็ได้ล่างก็ได้
แล้วเราก็ต้องซื้อไว้บนล่างเนาะค่ะโชว์ขึ้นนะคะค่ะ
แมนค่ะกันไว้ เพราะว่ามันเลขบ่หลายตัว
โอ้กันไว้เนาะ ค่ะกับ
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำเนาะค่ะต่องวดไว้ก่อน53กับ73เนาะค่ะ90เมื่อกี้ก็เข้าเต็มๆนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า5373แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเป็นแนวทางของเจ๊ดำเนาะค่ะ ปีหนึ่งรุดแค่2เทื่อเนาะค่ะจากคำบอกเล่าของเจ๊ดำค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะก็ให้ FC มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ